สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสำหรับทุ่งนาออนไลน์ บัมมาปลูกดอกไม้ให้กับพี่ๆนะคะ อันนี้สำหรับหนึ่งแปลงนะคะ ตอนนี้นะคะก็แดดก็ยังเหลืออยู่นะคะ ก็เก็บดอกไม้มาแล้วค่ะ แล้วก็จะปลูกตามคันนาเนาะ ทำแปลงเสร็จแล้ว ทำไมถึงปลูกช่วงนี้ เพราะว่าคันนาของพี่ๆบัมได้หมักปุ๋ย ให้ดินมันร่วนซุย ให้ดินมัน เขาเรียกว่าอะไร ให้ดินมันมีคุณภาพที่สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็คือเอาฟางห่มก่อน แล้วก็ใส่ขี้งัวจ้ะ หลังจากนั้นก็ เดี๋ยวดูสภาพดิน นี่ จะพาไป เดี๋ยวนะคะ เราจะพาไปดูนะคะ นี่คือคันนาของพี่ๆนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่คือคันนาของพี่ๆนะคะ ซึ่งอันเนี้ยรดน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะปลูกตามลำดับที่เนาะ ดินดีมากค่ะ สีดำแบบนี้เลย ซึ่งพอหันหน้าแปลงไปปุ๊บ ก็จะเห็นภูหอ นี่นะคะ ก็นี่กำลังปลูกดอกไม้นะคะ แต่ละแปลง เดี๋ยวยังไงส่งรูปให้ดูนะคะ บ๊ายบาย โอ้ย